นะครับคนแรก
คนแรก
ให้อลิสไหมน้องน้องน้อง
อ่าอลิสจับก่อนเพราะว่าอลิสหน้าแก่แต่ว่าตัวเด็ก
อุ้ย นี่ นี่ไงเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
หน้า
อ
เริ่มเลย
แก่แต่เด็กสุด
ลิสน้องสุดจะให้จับรอ
หน้าแก่แต่เด็กสุดเปิดเลย
ถ้าได้ของตัวเอง
เปิดก่อนเปิดก่อนจะได้รู้ว่าได้ของใคร
เปิดก่อนเปิดก่อนจะได้รู้ว่าใช่ของตัวเองไหม
เลยเพิ่งเอาไปนะจะเพิ่งเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เผื่อมันจะต้องสลับกัน
เออ อย่าเพิ่งหยิบของขวัญ
อ้าวเหรอ
อืมอืม
หรือว่าตีเปิดเลย
ใช่เบอร์อะไร
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์สามเบอร์
โอเค
เบอร์สามของของปอ
สามของของของปอ ดวงดีจังเลยอ่ะ
อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนคนต่อไป
เหมาะมากเหมาะมาก
อ้าว
เหมาะ
จริงป่ะจริง
เหรอ
มาก
ป่ะ
แล้วปอแล้วปอก็แจก
ใช่
จะเปิดเลยไหม
ต่อ
อ่ะปอจับปอจับปอจับจะได้เรียงต่อไป
พอจับต่อ
จะได้รู้ว่าใครเป็นของใคร
อันนี้ไม่ใช่ของปอแหละ
เปิดเลยใช่
อ่ะ อ่ะ
เออ
ไม่ใช่ของปอเพราะปอได้
ดาวเธอ
ไม่มีของปอแน่นอนอันเนี้ย
แล้ว
ใช่ปอเก่งปอแม่อะไรปอเก่งมาก
เปิดเลยเปิดเลย จะได้รู้ว่าใคร
มันไม่ใช่ของปอหรอกลูกของปอจับไปแล้วลูก
เลย
เบอร์สอง
เบอร์สองของฉัน
อ่า
เหมาะเหมาะเหมาะ
ตีน
เธอต่อเธอ
เหมาะ
จะไปตีนตีนตีนแต่ของตีนน่ะคืออัปปีนะ
ต่อ
ที่บอกบอกอ่ะ
อัปปีจริงอันนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วปีก็ได้ของเรา
ฉันจะไม่ใช่ของของตัวเองแน่นอน
เธอ
ใช่พอไปได้แล้ว
เราถ่าย
เบอร์ห้าพี่
ของดีแสดงว่า
เฮ้ยมันจะซ้ำปะวะ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำโอเค
เหลืองไฟของเรายังไม่ออกพี่ต้องจับได้ของเราเท่านั้น
ใช่พี่ เฮ้ยไม่ดิก็ก็แลกกันเลย
ไม่เลยของเรา ไม่
เออว่ะ
ของเรายังไม่ออกนะ
นี่เหมือนกัน ยังไม่ออก
นี่อ่ะ
มึงก็จับสิ
อ่ะเธอจับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เธอก็จับดูด้วยกูจะได้เบอร์
ไม่เราดูว่าเราได้อะไร
ถ้าได้ของอ้อมมาโอเคเลยพอดีเป๊ะ
ก็คือเราเราก็ไม่มีทางได้ของตัวเองอยู่แล้วไง
เออ บีต้องได้เบอร์สี่
เออได้ได้เบอร์
ไม่แต่ว่า
อ่ะงั้นเราได้เบอร์นี้
สี่
โอเคครบฉันได้ของพี่บีมา
โอเค กูได้ของใครอลิสเหรอ
เออมันว่า
กูได้ของมึงเหรอไอ้เหี้ยอัปปีปะเนี่ย
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปกันไหม
เอามอบของมอบของก่อนมอบของก่อน
เออมอบของ
กูถ่ายคลิปไว้อยู่นะ
อ่ามามา
เอ้ยเราถ่ายคลิปไว้อยู่นะ ดูดูดู
ถ่ายรูปกันไหม
เพื่อนใช่ไหมเนี่ยถ่ายรูปใครเป็นคนถ่ายกล้องใครกล้องใคร
เอา ต่อไป
กล้องเราแบตหมด
เธอมารับตรงนี้
อ่า
เอาตรงไหนจะสุด ตรงนี้เลย
เอาหันหน้าตรงนี้
อ่ะ
อ้าวตรงไหนอะ
หันหน้าตรงนี้
อ้าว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 
เย้
อันนี้คือ
อ้าวอ้าว
อ่ะนะหนึ่งสอง
แกะเลยแกะยัง
ใครได้ของใครได้
อ่า
อ่า
ใครให้อลิสนะให้อลิส
เอาได้
ปอ
แกะดิแกะดิหนูได้
แกเลยเหรอ
number แกะดิ
ปอให้อลิสปอให้อลิสปอให้อลิส
ได้เบอร์สามอย่าเพิ่งแกะเอาไม่ต้องแกะหรอ
อ่าแก
แกะแกะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวแก
แกะทีหลังกัน
เออ ถ่ายรูปแกะแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสาม
จริงก็เหมาะอยู่นะ
รูปหนึ่ง
โอ๊ยพวกมึง
กลัวแล้วแหละ
บังกล้อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
หนึ
อ๋อ่อ๋อ
งสองสาม
ยูยูยู ยูทูบเบอร์อยู่
ครั้งที่แล้วได้ของปอกันแล้วปอได้ของเรา
ใช่
เออ
อ่ะตีมอบของ
ต่อไปอ่ะต่อไปตีมอบของมาถ่ายรูป
แต่ว่าของให้ปอ
ได้เลย
ให้
ก่อนบอกของให้ปอ
อ่ายิ
ทำไมเขาได้สวย้ๆสิ่ง
ม สามสี่
สิ่งที่เธอเอามากับสิ่งที่เธอได้ไปเนี่ย
อ่ะอีกเอาอีกเอาอีก
เขาเป็นคนดีเหรอ เขาเป็นคนดีเขาไม่เหมือนเธอ
สามสี่อ่า ต่อไป
ฉันเป็นคนไม่ดี
ต่อไปใครมอบตีนใครมอบตีน
ฉันฉันฉัน
ฉันเป็นคนไม่ดี
ฉันฉันมา
แล้วเรามอบบีเหรอ
ใช่
ใช่
เหรอเออ
แล้วฉันได้ของใครแล้วเนี่ย
ได้ของเราเอออ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้มันหนักๆแปลกๆอ่ะ
กูว่าหอยดอง
กูว่ากูเดาขอเดา
หอยดอง
อ่ะ อ่ะสามสี
พี่วีอย่าคิดตื้นๆดิ
่
คิดตื้นๆทำไม
เอาใหม่ สามสี่
หอยดองไม่ใช่หอย
โอเค
กูว่ากูว่าหีบ
ดอง
อ่ะต่อไป
ไม่ใช่
หนักขนาดเนี้ย
เออ
หีบ
No no
มึงจ่าย มึงจ่ายมึงต้องจ่าย
no
หินแบบ
no no
ก็ให้มีก่อน
หินตู้ปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
อ่าฉันคิดรอบนี้ฉันคิดมาลึกเลยหนึ่งสองสาม
ครับค่ะ หนึ่งอ่า
หัวหอ
หนึ่งสองสามอ่าแกใครต่อ
อ่าแกะ
ใครต่อใครต่อ
ว่าหัวหอ
แกะพร้อมกัน
ว่าหัวหอ
ไม่เอาทีละคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะแกะทีละคน
นี่กูถ่ายหมดแล้วนะคะ
แกะนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
แต่ทีละคน number one ค่ะ
อ่า
ว่าจะจะคิดว่าจะดีไหมคะ
ใช่
ไม่ดีอ่ะ
เต็มสิบคิดว่าความระดับความเลเวลความแดนเท่าไหร่คะ
น่าจะแปดแปดพอแปดพอแปดพอ
เจ็ด แปดอ่ะแล้วแล้วต่อ
ได้สิบเต็มหนึ่ง
เพราะว่าเฮีย มันคิดว่าค่อยได้
อุ้ยอุ้ยนางห่อจริงจัง
ก
โอ้
เว้ย
ยมีหอ
กล่องกล่องเลิศว่ะกล่อง
ไอ้จริง อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
หมีว่า
ำขออะไรอ่ะ
หมู
อะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ยมันเอาไปรายชื่อมาหมด
ก็ ใบรายชื่อนะคะ
ตายแล้วคุณพระ
ไม่มีนะคะ
มันจะเป็นดราม่าหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่นี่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  ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ากลัววะอะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ยน่ากลัว
เฮ้ยใช่
มึงมึงอันนี้
ขอ
มันเป็นแท่งๆ
คือ
ขอ
อ่ะ
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะแหนม
แหน
โอ้ย
ยังไม่จบ
น้ำหอมเหรอ
เหมือนปีที่แล้วไหม
มีหอหีบด้วย
อ๋อมันคราวที่แล้วใครวะที่แบบมัน
เฮ้ย
คอควายกูไง
ออกมา
คริสตัลกูไง
ยังมี detail นะ
เฮ้ย กูว่ารอบนี้
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ย
ย
ของดีเหรอ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเอาของดีมา
อะไรเดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ
อ๋อ
เคาน์เตอร์เพนแล้วมันหอหีบตรงไหนวะ
ขออะไรน้ำมันมวยเหรอ
เฮ้ยมันยังไงอะ
ไม่ข้างในมันต้องไม่ใช่แน่เลยอ่ะ
มันเอาพวกกล่องมาแน่ ๆเลย
ว่ากล่อง อะไรวะ อะไรอ่ะ
หล่อลื่น
คราวที่แล้วกูได้อะไรคราวนี้ยี่ห้อเดิม
มันมีคำว่าเจลอะ
ไม่เอา เราใช้คำว่าหล่อลื่น
ใช้คำว่าหล่อลื่น
ขอลองขอ
ใช่ค่ะ หล่อลื่นไหมคะ
จะไปใช้กับใครเขา
ให้พี่จินไป
คืนนี้ไงคืนนี้เราจะใช้แก้
อ๋อ โอเค
อ่ะอืมอ่ะ ต่อไปค่ะ
ลุ้นมากเลยอ่ะ
อ่ะเบอร์สอง
ของฉันคือเลิศ
ฉันเอา
คือเลิศ
อ่ะ
อันนี้ดีกว่า
โอ้ย
มึงตื่นเต้นไหม
กล่องตัวใหญ่เบอร์เริ่มเติม
แต่ว่าต้องทานหูก่อน
ของฉันคือเลิศ
ใช่ ต้องทานหู
อุ้ยสวยอะ
ทำไมสวยวะ เออทำไมสวยอะ
ไม่ต้องไป
ไม่
คืนนี้ไม่ต้องไปนะ
แล้วคู่นี้คือปีที่แล้วก็ได้นะ
ไม่แต่คือคืนนี้ปอไม่ต้องไป
พอเดี๋ยวก็ขัง
เออ
ปอต้อง
ไว้ในเนี้ยไม่
ใช่ปอต้องเก็บกวาด
ให้ปอออกข้างนอกแล้วเราก็ทำไม
อ่ะไป
กดประตู
คลิปชัดมากอ่ะ
อืมกล้องดีกล้องดีชอบไปถ่ายคลิป
อ่า
อันนี้อะไรอ่ะ
เออว่ะมันคืออะไรวะ
อ่ะ
ลา
อ๋อ ของหนู
ค่ะ
หนูแตะ
นะ
ยางยางหอหีบ
ฉันรู้แล้วของฉันน่ะห่อหีบแน่นอนห่อนำ
หอนำมีที่
ก็คือ
เฮ้ยที่เรา
รองแก้วมา
ที่
ที่รองแก้ว
ด้วย
รองแก้วด้วย
ยังไม่เอาออกเลยอ่ะเราอ่ะ
มันจะได้แบบ เป็นทรงแกะเลย
ตั้งทรง
หรอหรอ
ฉีกเลยฉีกเลย
ได้
เห็นไหมทุกคนห่อมา
และของฉัน
เออ
อลิสมึงอ่ะเรื่องเดิมๆเลย
เออแต่ของเราไม่ได้ห่อ
มันเลิศ
วนๆเลย
มันใช้ได้ระยะยาวฉันจะต้องใช้
เลิศไหม จริงเหรอ
ในระยะยาวได้เชื่อฉัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย
มา
ปากกูค่ะ
โอ้โห
หมากภู
พี่ไปซื้อมาได้ยังไงอะ
ตลาด
ตอนแรกจะซื้อหมากอย่างเดียวแต่ว่า เอ้ย มันก็ต้องมีภู
ปูนแดงต้องมา
แล้วมันก็ต้องมีปูแดงต้องกิน
ปูนแดงต้องมา
เดี๋ยว
ด้วย
ปอโชว์เลย
ให้
ปอโชว์เลย
โชว์เลย
มา
มา
ห่อไหมห่อ
ไม่ใช่หมากฝรั่งนะหมากยายเคียว
มาเฉย
ติน
ตอนแรกก็ซื้อภูแต่ว่าแบบ
โอ๊ย
แล้วเมื่อกี้บอกว่าเหมาะสมกับพี่เขา
นะใช้ได้ระยะยาวไงใช้
ใครใคร ไม่เขาต้องเขาต้องระยะยาวๆเขาจะได้ใช้ไง
ๆอ๋อ
ใช่
ต้องเก็บไว้
โอ้ย
เก็บไว้ เก็บไว้
ได้
ได้แต่ได้เข้มๆโอ้คิดได้ไง อันนี้อันนี้คิดไม่ได้ หมากนี่คือคิดไม่ได้
เอาไปให้สุด
มันว่าง มันว่าง
มันว่าง
มันเลยไปช็อป มันมีเวลา
อ่ะ ต่อไปเบอร์สามแกะเลยค่ะ แกะเลยค่ะ อันนี้เป็นเบอร์สามนะคะ
ว่าอันนี้น่าจะพีคอยู่นะเนี่ย
ของปออ่ะเอ้ยใส่กล่องรองเท้า ใช่หรือเปล่า
ปอเป็นคนดีนะ พี่
ใช่แต่ปอเป็นคนด
พี่คิดว่าปอีเป็นคนดีมาตลอดเลยนะ
แต่ แต่มันใส่กล่องรองเท้านะ
ไม่แต่มันห่อนะเว้ย
นี่อะไร
ไหม อะไรอ่ะ
ไหมขัดฟ้า
อ่า
แล้วว่า
ได้ใช้ได้ใช้ไหมไม่ใช่
เอ้ยแต่อลิสได้ใช้จริง ๆ
ตอนแรกซื้อแล้วปะเป็นถือหนู
เออ
เลยมันต่อยออก
โต
เป็นผงเหรอ
มา
ใช่
มันพุ่งต่อยออกมา
เป็นผง
เอาเอาใช่ เอาเอาออกเอาออกไกลเออ
อ้า
เด้ไปดิ
เฮ้ยไออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ห่อไงมึงห่อเต็มห่อเต็มไปหมดเลย
หอหีบ
มึงแล้วมันมีของ
อ่ะ
มีของอยู่ข้างใน
มีของปะ
มี
กูป่ะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
มี
เฮ้ยอะไรวะ
มึงห่ออะไรมาให้กู
เออ มันก็แกะดูสิว่ากูห่ออะไรให้
โหหอย
มึงเนี่ยคราวที่แล้วไอเดียครูจีนบรรเจิดเห็นปะห่อ แล้วนี่มีพยายามไปปริ้นห่อด้วยนะ
ตอนแรกหนูก็จะปีนเหมือนกัน
เอออ่ะอ่ะ
ออกมา
อืม
อะไร
เฮ้ย มึงมันจะซับซ้อนเกินไปปะ
ซับซ้อนอ่ะ
มึงว่างจริงอ่ะ
อืม มึงเตรียมตัวนานเลยนะเนี่ย
กันไกลมากันไกลกันไกล
เฮ้ย
พลิกไหม
กูว่าหมักฝรั่ง
หมักฝรั่งดีกว่าเลยละ
เออกูว่าหมักฝรั่ง
หมักบลู
จริง
ไม่ใช
ไม่อันนั้นหมักพั
่
เอาไปตั้งได้
วหมักเนี่ย อันเนี้ยหมักฝรั่ง
ไม่ใช
เฮ้ย
่
แกะแกะได้ปะ
แกะได้แกะได้ฉีกได้
อือหือไอ้ที่มันมีอีกว่ะ
อ๋อเยอะจังอะ
เฮ้ย อะไรวะหอ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย
แกะดีดีอันนี้อ่ะ ตัดดีๆนะนี่ตัดดีๆนะ
อย่าบอกว่าเป็นรูปผี
กูด่านะ
เป็นแบบผู้หญิงแบบนั้น
กูด่านะ
เออ
ช็อกเด้อ
อ่า และนี่คือ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยหวย
อะไร
เหมาะกับ
บอกแล้วว่าเหมาะ
ตอนแรกจะซื้อเหมือนกันแต่ว่าแบบ
มึงเหมาะกับกูมากอ่ะ
เออ
กี่เลขกี่ใบน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะดูเลยนะ
ใบเดียว
ถ้าถูกนะ Tilly Birds ใช่ป่ะ
เอ
เลิศว่ะ
ไม่ว่าจะถูกเท่าไหร่
อ
ก็ เลี้ยง
Tilly Birds กูเป็นเจ้ามือเอง
ว้า
อ่า
สา
เดี๋ยว
ไม่ว่าจะถูกเท่าไหร่
เท่าไหร่
ได้อ่ะมึง
นะ
พันก็ได้นะ
ดูเลขไว้เลยนะคะเลขนี้นะคะ
เย้
เลขนี้นะคะต่อเลยนะคะสุกร์หน้า
ศูนย์ห้าสอง
Tilly Birds นะคะ
อ่าหวยนะคะงวดนี้ด้วยงวดนี้
เฮ้ยเกินห้าสิบบาทอ่ะ
โอ้ยเก้าศูนย์หกห้าสอง
เลขสวยอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแค่รอยพับ
อุ้ยเลิศอ่ะ
มันแค่รอยพับ
เลขอะไรอ่ะเลขอะไรอ่ะ
นี่
อุ้ยห้าสอง
คือเราก็ไม่มีเลขในใจนะเราก็แค่ซื้อเฉย
เดี๋ยวฉันไปซื้อจ้า
อืมขอบคุณนะคะ
ๆค่ะเดี๋ยวแม่บอกบอกมาเหมาะ
เหมาะกับกูเหมาะเหมาะเหมาะคิดไม่ถึง
เหมาะอ่าเหมาะหวย
คิดไม่ถึง
ไม่ใช่หวยธรรมดาด้วยหวยครัวด้วย
หวย
ใครตอบใครตอบ
อันนี้ก็เหมาะกับติงเหมาะใช่ไหม
อุ้ยมันมันมันมีสามก้อนเว้ย
ใช่ ใช่
หนึ่งก้อน
ก้อนแรกคือ
ก้อนแรก
มีแต่คนห่อแบบนี้เนาะ
เห็ด
เห็ด
อ่า
เขาเป็นการ์ตูนเทเลทับบี้ไง
อย่าบอกว่าเห็ดหมดเลยนะ
และก้อนที่สองคือ
เห็ดหมดเลย สามเห็ด
เห็ดเอ้ยแต่ก็ก็น่ารักนะ
เห็ด แต่เหมาะกับเธอนะ เพราะว่าเธอชอบเอาไปวางบนโต๊ะ
เห็ด
และแต่ปลายมันบานนะมันเอาออกไม่ได้ไง
เห็ดเห็ดเห็ดจัดสวนน่ารัก
เออน่ารักอ่ะ
เพราะว่าไปดูโฮมมา เห็นเห็ดเลย
มือของกูคือเฮี้ยสุด ไม่มีใครใช้อะไรได้
เห็ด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 
แล้วฉันถามว่าทุกคนแบบพลิกไหม
สามเห็ด
น่ารักเดี๋ยวไปตั้งที่สวนที่บ้าน
ติน ตินใช้ถูกวิธีนะ
มันเข้ายากนะ
เข้าเข้าอ่ะไม่ยาก ออกเนี่ยยาก
ออกยาก
เห็ดจัดสวนติน
เอ้ยเลิศน่ารัก
ไปไว้ที่บ้านไปทับกระดาษ
เออ
ไปว่าเขาว่าเอาแต่ละเอารายชื่อมาห่อนี่กระดาษสตสนะผิดกฎยิ่งกว่า
โอเน็ตโอเน็ตจะคุมสอบไง